วันที่ 18 สิงหาคม 2553 ประธานรัฐสภานายชัยชิดชอบ ได้เป็นประธานเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 4 สมัยสามัญนิติบัญญัติ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2554 ณ ห้องประชุมรัฐสภา อาคารรัฐสภา 1 การประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2554 เนื้อหาการอภิปรายส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่การบริหารงานที่ผ่านมาของรัฐบาล และความคาดหวังต่อการบริหารงานของรัฐบาลในอนาคต เนื่องจากฝ่ายค้านเกรงว่างบประมาณจำนวนมากกว่า 33,000 ล้านล้านบาทที่ร่างขึ้นมานั้น รัฐบาลจะไม่สามารถบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามที่ได้ตกลงกันไว้ ในส่วนของงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการนั้น นายชินวร บุญยเกียรติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้สัมภาษณ์ว่า งบประมาณที่ได้จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ
ต่อจากนั้นก็จะต้องมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ
ใช้สำหรับการปฏิรูปการศึกษา การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และการพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 388,000 ล้านนะครับ มากที่สุดกว่าทุกกระทรวง สำหรับจุดเน้นของงบประมาณ ประจำปี 2554 นี้ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็มีจุดเน้นใน 3 เรื่องด้วยกันนะครับ คือเรื่องแรกเน้นในเรื่องของการที่จะปฏิรูปการศึกษา ในทศวรรษที่ 2 ซึ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะสร้างพลเมืองยุคใหม่ สร้างครูพันธุ์ใหม่หรือครูยุคใหม่ สร้างสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ใหม่ ตลอดถึงการบริหารจัดการในรูปแบบใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทางสภาการศึกษานี้ก็จะได้รับการจัดสรรงบประมาณโดยภาพรวมในการที่จะ วิจัยตลอดถึงการกำหนด ในเรื่องของแผนงานยุทธศาสตร์ที่จะดำเนินการในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2